คือวันนี้อยากเล่าให้ฟังนะใน กระบวนการอย่างหนึ่งของการเป็นโค้ชนะครับ คือพวกเราฮะเคยแปลกใจไหมครับว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเราไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันโอเคอะทำแล้วใจมันฟูใจมันโตอะฮะ แล้วเราอยากทำมันอีกนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มันเป็นเรื่องอันหนึ่งที่คือผมก็เคยเป็นแบบนี้แหละครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือผมตอนหลังเนี่ยบอกเลยว่ามันมีเคล็ดลับอันหนึ่งที่อยากจะบอกโค้ชเลยนะครับว่า จริงๆแล้วกระบวนการทำงานของมนุษย์เนี่ยมันมี control โดยสมองนี่แหละครับเป็นหลักแต่ทีนี้นะฮะ ตัวที่กระบวนการทำงานของมันมันมีระบบที่เรียกว่าสมองเนี่ยมันมีระบบอันที่ reward นะครับเรียกว่า reward เมื่อคุณทำอะไรดี คุณได้รางวัลหลักการเดียวกันครับ เมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างทำบุญบ้างอะไรบ้าง ทำสิ่งที่ ดีโชว์ทักษะเจ๋งๆยิงประตูเข้าอะไรพวกนี้ฮะแล้ว เรารู้สึกดีแล้วเราอยากทำมันอีกนั่นแหละครับ สมองเนี่ย มันได้รับการ reward แล้ว reward ที่ได้มาคือมันถูกเรียกว่าสารสื่อประสาทที่เรียกว่าโดพามีนมันคือเบื้องหลังของแรงจูงใจหลักๆเลยนะฮะ ของสารสื่อประสาทตัวนี้ เมื่อทำได้ดีเมื่อโค้ชชมเราเราก็อยากทำมันอีกทำให้เต็มที่ เพราะมันเจ๋งไงครับมีคนชมภาคภูมิใจรู้สึกดีครับ สิ่งนี้เองครับที่ผมเรียกว่ามันอยู่เบื้องหลัง ของการทำงานของแรงจูงใจ คือเรียกว่าโดปามีน เพราะเราทำแล้วเรามีความสุขเราภาคภูมิใจเราอยากทำมันอีกครับ เพราะว่าสารสื่อประสาทตัวนี้นะครับ มันจะเริ่มจากตัวที่ เรียกว่า ไฮโปทาลามัสด้านข้างเนี่ยจากนั้นก็จะสื่อประสาทส่งไปในระบบที่มีความซับซ้อนของสมองเรา แล้วก็เริ่มนะครับ สุดท้ายจะมาจบเอาที่ระบบประสาทเรียกว่าโทษครับสมองส่วนหน้าที่ frontal lobe นี่แหละครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมีความสุขอิงที่ออบางที่ออร่ามันออกฮะมันมีความสุขนั่นแหละครับ คือเราเรียกว่าโดปามีนมันหลั่งพอโดปามีนมันหลั่งปุ๊บโดปามีนมันคือหัวใจหลักสำคัญ ของแรงจูงใจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยแล้วก็เสพติดสารเคมีตัวนี้นะครับ คือโดปามีน ซึ่งสมัยก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับ รู้อย่างเดียวคืออะดรีนาลีน ตอนหลังพอมาศึกษาเพิ่มเติมเรียนเพิ่มเติมเนี่ยมาเลยรู้ครับ ไม่ใช่ไม่มีอะดรีนาลีนเดียว มีโดปามีน เซโรโทนิน ออกซิโทซิน ซึ่งตัวนี้นะครับ เมื่อคนเรามีความสุขมันจะหลั่งออกมาหลายคนเนี่ย เมื่อมีความทุกข์ไอสารพวกนี้ไม่หลั่งครับ คอร์ติซอลมันหลั่งอย่างเดียว มันก็เลย มันมี ความทุกข์ความอมทุกข์ความกดดันความเครียดทุกอย่างมาแหละครับ ดังนั้นเนี่ยครับวันนี้ผมเล่าให้ฟังครับว่ามีโดปามีน แล้วประเด็นคือ โค้ชครับ ผู้ปกครองครับ แล้วเราจะทำให้นักกีฬาของเราเนี่ย มันมีโดปามีนหลั่งได้อย่างไรบ้างนะครับ อันแรกเลยผมอยากบอกงี้ครับเคล็ดลับมันนะฮะหนึ่งเลย คือเป้าหมายเนี่ยอย่าทำเป้าหมายให้มันใหญ่โดยที่ไม่ซอยเป้าหมายลงมาครับต้องซอยเป้าหมายให้เกิดก้าวเล็กๆ step เล็กๆครับเชื่อหรือไม่ครับคนเราไม่สามารถที่จะถูกรางวัลชนะที่ยิ่งใหญ่เป็นแชมป์โลกทุกวันหรอกครับ ใช่ไหมฮะแต่เราสามารถซอยเป้าหมายเล็กๆ ที่ท้าทายให้เขาทำให้ได้ให้เกิดขึ้นทุกวัน พอเขาทำทุกวันก็ทำได้เขาสนุกกับมัน ตัวนี้ครับมันก็ทำไปเรื่อยมันทำให้เกิดกระบวนการการทำซ้ำพฤติกรรมทำซ้ำโดปามีนมันหลั่งออกมาปุ๊บมันมีความสุขสนุกอยากทำเราก็ทำอีกใช่ไหมครับหลักการเนี่ยครับกินอาหารอร่อยก็อยากกินอีกทำได้ดีก็อยากทำอีกเรียนแล้วเก่งอยากทำก็ทำครับนั่นโดปามีนมันหลั่งและทำให้เราไปเรื่อยดังนั้นทำ step เล็กๆครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะไปสอดรับกับเรื่องของ แบนดูล่าด้วยนะครับเรื่องของ past accomplish คือการทำเป้าหมายให้มันสำเร็จของตัวเองนะครับ ตัวที่2เนี่ยที่อยากบอกเลยครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญด้วยครับอีกเรื่องนึงคือ ให้ภาษากายเชิงบวกครับชื่นชมแบบเขาครับด้วยความจริงใจครับทำเยี่ยมเจ๋งยอดแค่นี้ครับนักกีฬาเห็นเขาก็ใจฟูแล้วครับเพราะอะไรเขารู้นะครับว่าโค้ชชมคนอื่นชมที่เขาดี ดังนั้นเราสนับสนุนครับ ทางบวกชื่นชมทางบวกเพื่อให้เขารู้สึก ภูมิใจไป fulfill เขาครับนะฮะนั่นก็จะทำให้เขาเนี่ย โดปามีนหลั่งและอยากทำอีกตัวที่3ทีม support การ support เป็นเรื่องสำคัญ ช่วยกัน support ครับช่วยกันทีมไม่ว่าคนนู้นเรียกว่า ล้มช่วยกันจับมือไม่อะไรเอาใหม่นะใจมันก็ฟูครับโดปามีนก็หลั่งก็อยากทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนทางบวก กอดกันกลมแสดงความยินดีมาพูดคุยกันทุกคนคุยกันให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมให้เกิดแรงบันดาลใจแรงจูงใจความสามัคคีในทีมเนี่ยก็จะช่วยได้ครับดังนั้นเนี่ยครับ3เคล็ดลับดีๆเนี่ยลองเอาไปใช้เลยครับผมว่านะ ลองใช้แล้วเนี่ย มันมีความสนุกที่จะเกิดขึ้นแน่นอน นะฮะสนุกที่จะเกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นนะครับลองไปใช้แล้วเดี๋ยวเกิดมีประเด็นไหนเนี่ยก็เม้นมาคุยกับผมนะครับถ้า คลิปนี้ท่านชอบท่านถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับหนูสปอร์ตไซโคเพื่อก้าว ไปสู่ปีต่อๆไปด้วยครับผมนะครับวันนี้กับหนูสปอร์ตไซโคครับผมสวัสดีครับ